คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบทีมป้องกัน 3 ตัวนะครับประกอบด้วยโฮลี่นางฟ้าแล้วก็เพียววานิลานะครับจากที่ผมสุ่มตีมานะครับเจอทีมป้องกันแบบนี้บ่อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบดูนะครับว่า 1 วันนะครับจะป้องกันทีมฝ่ายตรงข้ามได้กี่ทีมนะครับ ส่วนสมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับ ส่วนการจัดท็อปปิ้งนะครับป้าโฮลี่นะครับผมจะเน้นไปทางลดความเสียหายล้วนนะครับออฟรอง
배를 홀린 방패에 담긴 긍지는 꺾이지 않는다.
cool time 3.5% ครับลดความเสียหาย 48.2% นะครับเน้นให้อึดไปเลยนะ นางฟ้าทะเลครับออก skill ที่ 4 วินะครับใส่เป็นโจมตี 3 ครับ cool time 2 นะรองครับ cool time 11.9%ครับลดความเสียหาย 25.4% นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับเพียววานิลานะ ผมจะใส่แบบนี้ครับ
예전에 도 다 함께 모험 을 하 곤 했 어요.
ผมจะใส่เป็น cool time 3 ครับแล้วก็ลดความเสียหาย 2 นะครับ ออฟรอง cool time 12.3% นะครับแล้วก็ลดความเสียหาย 32.3% นะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มนับตั้งแต่ทีมกล้าหาจิ้งจอกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 1 วันนะครับจะป้องกันได้เท่าไหร่นะ
A few minutes later.
โอเคครับตอนนี้ก็ครบ 1 วันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการป้องกันกันนะครับ โอ้โหแดงเต็มกระดานเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหนี่ครับ1 วันนะครับผ่านไปนะโอ้โหคนมาตีเยอะมากเพื่อนๆดูดิ นี่ครับนับตั้งแต่ทีมจิ้งจอกนะครับไล่ขึ้นไปนะ21 ชั่วโมงที่แล้วครับ โอ้โห1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ป้องกันได้1ครับ8 9 10 11 12ป้องกันได้2ครับ13 14 15 15ทีมนะครับโอ้โหป้องกันไม่ได้นะแล้วก็ป้องกันได้แค่3ทีมนะครับ อย่าหาทำนะครับเพื่อนๆ ผมก็มาทดสอบไปดูแล้วนะครับป้องกันนะครับได้แค่3ทีมนะโดนโจมตีไป15ทีมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ